สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิว เจ้าไมค์ไวเลสนะครับ นี่เป็นของ TNW นะครับ รุ่น เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็น ไวเลสแบบคู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ก็จะใช้เสียงจากตัวโทรศัพท์อยู่นะครับ อันนี้เป็นแพคเกจจิ้งของเขานะครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอไมค์ครับสองตัวครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ ที่ให้มาในกล่องเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี ตัวกันเสียงรบกวนกันลมนะครับ ที่เป็นชิลแบบนี้นะครับ ให้มาให้สองอันเลยนะครับ พร้อมกับคู่มือนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ กล่องตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ ก็จะมีหูฟังมาให้ด้วยนะครับ หูฟัง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ ให้มาเป็น ยู เอส บี หนึ่งด้านแล้วก็
Bị chết thôi.
Type C หนึ่งด้าน แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นชาร์จ แท่นชาร์จในตัวนะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับ อ่าเขาก็จะมีไฟ สถานะไฟแบบนี้ ติดขึ้นมาครับ เป็นไฟสีน้ำเงินนะครับกระพริบติดนะครับ ซึ่งถ้าเชื่อมกับตัว รับสัญญาณแล้วครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับ พอเสียบกลับเข้าไปครับ มันก็จะชาร์จนะครับ สังเกตว่าที่แท่นก็จะมีแบตเตอรี่โชว์นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ปุ่มเปิดปิดก็อยู่ด้านข้างนะครับ ปุ่มเปิดปิดเสียงรบกวนนะครับ หรือว่า ไม่ได้เปิดปิดเสียงรบกวนก็อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับ ระหว่างเสียงที่ เราคุยกันแบบนี้นะครับ ผ่านไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับ กับ เจ้าไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับ TNW เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ว่าเสียงแตกต่างกันประมาณไหนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มใช้ไมโครโฟนแล้วนะครับของ TNW เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมลองใช้ที่หนึ่งตัวก่อนนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ไฟสีเขียวนะครับ ซึ่งอยู่ในโหมด ตัดสัญญาณรบกวนนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดปุ่มสีเหลืองค้างไว้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในโหมดตัดสัญญาณรบกวนแล้วนะครับ เป็นแสงสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวในโหมดนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างเข้ามามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็กดปุ่มสีเหลือง ตอนนี้สถานะ ตอนนี้สถานะนะครับ กลับมาเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงจากเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แตกต่างจากเมื่อสักครู่ไหมครับ จากที่เราอัดจากโทรศัพท์นะครับ อันนี้เราก็เปิดอีกตัวขึ้นมานะครับ ก็จะ connect สีเขียวแบบนี้เลยอัตโนมัตินะครับ ไม่หยิบขึ้นมานะครับ ส่วนตัวชิลนะครับ ที่ป้องกันเสียงรบกวนนะครับ เราก็สามารถจะนำมาครอบตัวไมค์ได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันเสียงรบกวนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยโฟกัสหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นคลิปหนีบครับโอเคอย่าลืมครับ ถ้าสนใจก็กดตะกร้าได้เลยครับผม ขอบคุณครับ